วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่บริเวณเวทีกลางลำน้ำน่านหน้าพระอุโบสถหลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร นายสุวิทย์ วัชโรทยางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานอัญเชิญดอกบัวและเปิดงานนมัสการหลวงพ่อเพชรและงานสมโภชเมืองพิจิตร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งจังหวัดพิจิตรร่วมกับหลายภาคส่วนร่วมกันจัดขึ้นเป็นงานประเพณีประจำปี เพื่อเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวได้ร่วมกันทำบุญเสริมมงคลและกราบนมัสการขอพรจากหลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองพิจิตร โดยมีการจัดขบวนแห่รถบุพชาติ เชิญพานดอกบัวจาก สิบสอง อำเภอและ สาม เทศบาลเมือง ที่ตกแต่งด้วยดอกไม้นานาพันธุ์สวยงามตระการตา ได้เคลื่อนขบวนไปตามถนนสายสำคัญต่างๆของจังหวัดพิจิตร ให้ประชาชนได้ชื่นชมความงดงามวัฒนธรรมของแต่ละอำเภอ หลังจากนั้นจึงเคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองพิจิตร อันเป็นสถานที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปทองสำริดปางมารวิชัยสมัยเชียงแสน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองและเป็นศูนย์รวมใจของชาวพิจิตร นอกจากนี้ยังมีการไล่ลำถวายหลวงพ่อเพชรจากอำเภอต่างๆ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและให้ประชาชนที่ร่วมงานได้ชม โดยจุดเด่นของงานในคืนนี้ และดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวคือ การไหลเรือไฟพร้อมกับการแสดงแสงสีเสียงตำนานหลวงพ่อเพชร ตำนานเมืองพิจิตร ในบริเวณลำน้ำน่านที่ไหลผ่านบริเวณหน้าพระอุโบสถหลวงพ่อเพชร ซึ่งการไหลเรือไฟดังกล่าวใช้เวลาในการแสดงนานกว่าหนึ่งชั่วโมง สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวกว่าหมื่นคน ที่ไปนั่งชมการแสดงดังกล่าว อีกทั้งการแสดงแสงสีเสียงและการไหลเรือไฟดังกล่าว เป็นการจัดขึ้นครั้งแรกของจังหวัดพิจิตรและของภาคเหนือ จึงได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากอีกด้วยคณกิจมัชฌิมารายงาน
ซึ่งเพื่อให้เกิดความสวยงาม เพื่อที่
พ่อแม่ไม่ได้มา โรงเรียนบ้านหนองสโหนนะครับครู คุณครู สมทบอยู่ราชพิธีการครับ อำเภอนึงก็จะเข้าได้ประมาณ สามสิบ สามสิบคน สามสิบท่านครับ ครับเชิญทุกท่านประนมมือครับ
ท่านได้สงบใจแล้วก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
สักการะ
ปฏิรูเปนะ
ปฏิรูเปนะ
ปัทุมะ
ปัทุมะ
กะวิทุง
โลกาวิทู
โลกาธิปติง
โลกาธิปติ
วาเรนะ
สักการเรนะ
วชิรัสสะ
วชิรัสสะ
มังคละนามัสสะ
มังคละนามัสสะ
พุทธรูปัสสะ
ท่านครับหย่อนหน่อยนะบังหน้าน
ายกหย่อนพัน
แล้วก็ลงวางลงนี้ก็ลง เดี๋ยวนะก็ลง
แต่งตั้งให้ขุนแผนเป็นแม่ทัพ คุมไพร่พลพร้อมด้วยจมื่นไวยวรนาถผู้เป็นลูกชาย ทำการปราบขบฏจอมทอง ราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีพระราชประสงค์จะอัญเชิญพระพุทธชินราชจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก ไปประดิษฐานเป็นพระประธาน